สังโฆสุเขตา
ปยาติเขตสัญญิโต โยติถาสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเลนตังอิเจวเมกันตริปุชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสาปุปาทวา มาโหนตุเวตาสาปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพานิโกสัมโพธาคามีสุขตาปเวทิโต
มายันตัง
ธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง
โส
กปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขา อปิเย
หิสัมปโยโค
ทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยามปิชังนลภติตามปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา สยทิทังรูปูปาทานาขันโท เวทนุปาทานาขันโท สัญญูปาทานาขันโท สังขารุปาทานาขันโท วิญญาณูปาทานาขันโท เยสังปริญญายาทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจปานาสาภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีปาหุลาปวัตตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง
โหตินาม
หาจาติยาชรามรณเนนาโสเกหิปาริเทเวหิทุเคหิโทมนาเสหิอุปาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อเปวนามิมาสเกวาลาสตุขาคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัม
ปิตัง
ภะคะวันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาคาราสมาอนาคาริยังปภาชิตา ตาสมิงภควาติพระมจาริยังจรามา ภิกขุนางสิกขาสาชีวสมาปนาตังโนพระมจาริยังอิมัสสะเกวะสตุขาคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัต ตุ
ปาหุง
สหสมภิเนมิตาสาวุทานตังคลีเมคารังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวา
มุนินโท ตันเต
ตัสสะภวันตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยนจิตสาภราติงโครัมปัน ลวกมาขมทาตยะขังขันติสุทันตวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คารานินาราคิริงหจวระอติมันทภูตังทา
วันกิจ
กามสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิโอคีตการขมติหาทสุทารุนันตังทาวัน
ติโย
ชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตัน
เต
ชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกตวะนาการธรรมุทระอิวะคัมพินิยาจิน
จา
ยตุทวัจนังชนะกายมัน
เจ
สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตัน
เต
จะสาภวันตุเตชยมังคลานิ จังวิหายมติสาจกวะตะเกตุงวาทาพิโรปิตมานะอธิอันทภู
ตังปัญญา
ปฏิปัชลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลานินันโทปนันทพุชคังวิปุณ มหิติงปุเตนะเทระพุทธเขนะธรรมาปยันโตอิน ปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโทคาหเทติพุทธเขนะสุทธหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมนทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ตาปิพุทธชยมังหระอาทธาทายโยว จโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิกัมยนโรสปัญโย นาโทหิตายสัพพปานินางปุเรตวา ระมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุน
ตมัง
เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยา
โมเล
สกยานังนันทิวัตโนเอวังตวะวิจโยโหหิจยานสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสี
เส
ปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภบุญ นางอาคาปโตปโมทติสุนางคานตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิงทัง
พ
มจาริสุปทาขินางกายกรรม วาจากรรมังปทาขินางปทาขินางมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทา
ขินานิกต
วานรพันตเท ปทาขิเน ยัมปิชเนหิปทมังอิติวันนิตังการิตังมาชิมาราเมจนเนหิปทุมาณตัง ทีปังนาทังปฏิ จะชนานังอัฏฐสาทกังทีปทุ ทิสาการเรเนตวาปุชยามิหังอิจิตังติตังไมหังขีปเมวสมิชตุ
อันธรรมยังสังกนิกาปยเวกนาปาทังปนามเส
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาโอนาสาปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพสัมภาสานังปฏิฆาตายา วาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปัจจสังขายโยนิโสปิ ตังปฏิเสวามิเนวาทวายนมัทายนมันดนายนวิภูสนายายาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังมินาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวาชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาโอนาสาปฏิฆาตายาทังสมากสวาตาตปสิริงสปสัมภาสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนัง ลานาลามาทังปฏิสังขายโยนิโสคิลานะปัจจยเพสัชปริคารปฏิเสวามิ ยาวาเทวาอุปานานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัชชาปรมตายาติ
อันธรรมยังปฏิชานากาตโยปนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตนะวิหารมันดเล เทราจะมาชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราพุจาเยปิจอัตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรตุสังขยัง ตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจะโปคลา สังโฆโหนตุสมาโควาอัฏฐายจาหิตายจา อัมหิราคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน โพธิงสัมปาปุณายามาธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสโต โวทิภาวายสัตตานังสมิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังลาคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโน ปะจังลาคันตุสัพพทาง
กาสวัน
ตามิพันเตสัพพังอปราทัง
ธรรม
ทเมพันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ